อย่าทนอีกต่อไป ถ้าแว่นคุณยังหลวมอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ใส่แว่นแล้วหลุดหลวมไหลลงมาปลายจมูก แบบนี้ไม่โอเคเลย
เมื่อก่อนฟ้าเป็นบ่อยมาก เวลานั่งทำงานก็คอยเอามือดันแว่น เบื่อมาก งานก็ต้องทำแว่นก็ต้องจับ แว่นมีโอกาสเสียทรงได้ ถ้าคุณยังทำพฤติกรรมแบบนี้ วันนี้ฟ้าจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เราไม่ควรถอดแว่นด้วยมือเดียว การถอดแว่นด้วยมือเดียวซ้ำๆบ่อยๆ จะทำให้แว่นเสียทรง เราควรถอดสองมือ สวมแว่นสองมือ แว่นจะได้ไม่เสียทรงนะคะ
ไม่ควรนำแว่นขึ้นไปคาดหรือเทิร์นบนศีรษะแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำบ่อยๆ แว่นจะเสียทรงค่ะ เวลาที่เราจะมาใส่กับหน้าแบบนี้ค่ะ มันก็เลยหลวมทำให้แว่นตกมาที่จมูกบ้าง บางคนนะคะถึงกับขั้นโอ้โหแบบใส่ไม่ได้เลยค่ะ
อย่าทนใส่แว่นหลวมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้บุคลิกของคุณเสียด้วย
ฟ้าเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ยังประสบปัญหานี้อยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ หลายๆท่านเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่ามีแผนที่จะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ อย่าลืมนำแว่นเข้ามาเช็คน็อตเช็คอะไหล่บริการปรับแต่งทรงฟรีด้วยนะคะ
ปีใหม่นี้ทางร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขามหาชัยขออวยพรให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ร้านแว่นด็อกเตอร์อายเปิดให้บริการทุกวันในช่วงเทศกาลนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ
แล้วมาเจอกันนะคะ